ป้อมปราการของเจ้าอนุวงศ์เนาะท่านผู้ชม นี่ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่เนาะ แต่ว่าต้นไม้เกิดใส่ ต้นโพธิ์เนาะ เกิดใส่สูงใหญ่เลย เป็นก้อนอิฐก้อนหินตั้งแต่สมัยแต่เก่าพู้นแหละ ตามตำนานเล่าขานกันว่าเป็นป้อมปราการของเจ้าอนุวงศ์เนาะ ที่มีการสู้รบกันในสมัยแต่เก่า ถือว่ายังสมบูรณ์นะ เขาเจ้าก็เฮ็ดฮั้วอ้อมไว้ ข้างหน้านี้เป็นหมู่บ้านเมืองหลวง ถ้ามีป้ายแบบนี้แสดงว่าบ้านเขาเจ้านะมีโฮมสเตย์นะ โฮมสเตย์บ้านเฮือนประชาชนเนาะ ที่นักท่องเที่ยวสามารถพักนำได้เนาะ ที่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาล ภาพบรรยากาศระหว่างเส้นทางการเดินทางเนาะ เข้าสู่หมู่บ้านท่งเมืองหลวง หรือว่าบ้านเมืองหลวง นี่คือเส้นทางเนาะ ที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านเวียงหลวง เอ้ย บ้านเมืองหลวงเนาะ หรือว่าบ้านท่ง หลายๆหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม ที่อยู่ข้างในนี้ เส้นทางที่ลงมาจากภูเขาเนาะ ถือว่าภูเขาก็สูงขนาด ขี่รถเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวลงไปจนฮอดพู้นเลย ที่ข้อยเห็นไกลๆนั่นก็คือเส้นทางเนาะ ตอนนี้เขาก็ยืนอยู่เทิงภูเขาอยู่ อ๋อ สุดยอด เส้นทางบ้านเขาเจ้านี่ ขึ้นภูขึ้นเขาเนาะ ถ้าเป็นยามฝนนี้มันสิลำบากแน่น้อยหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่สามารถชมวิวเนาะ ชมวิวหมู่บ้าน เห็นได้หมดเลย นับตั้งแต่บ้านหลักศิลาเนาะ บ้านท่ง บ้านเวียงหลวง ค่อยไปเห็นเบิดเลย บวกกับมีภูเขา ป๊าดโธ่ ภูเขาหินปูนทั้งหมดเลย เป็นกำแพงยักษ์เลยนะ สูงขนาดเนาะภูเขาหั่นนะ โอ้ คอยเบิ่ง มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดี เบิ่งเห็นทิวทัศน์ได้ไกลเนาะ แต่ก็มีหมอกจางๆอยู่ โอ้ หมู่บ้านเขาเจ้านี่ อยู่กลางหุบเขาเลย เป็นภูเขาหนามหน่อขนาดสูงขนาดใหญ่เลย จุดที่ข้อยยืนนี้ ถ้าวัดจากระดับพื้นขึ้นมาก็น่าจะ ประมาณ300เกือบ400เมตรพุ่นเลยเนาะความสูงมันนี่ สูงเติบเพราะว่าอยู่เทิงภูเขาพี่เลยนี่ คอยเห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกลเนาะเห็นหมู่บ้านของชาวบ้านก็ได้หลายหมู่บ้านเลยนี่บ้านนี้ก็บ้านหนึ่งเนาะหลายหมู่บ้านอยู่นี่นะเป็น 4-5 หมู่บ้านโห ถ้าลงไปแล้วมันก็สิห่างๆกันเนาะขี่รถไปไกลเติบกว่าสิฮอดเนาะ เดี๋ยวก็ต้องขี่รถไปพุ่นแหละขี่รถลงเขา เกี่ยวไป ใส่หมู่บ้านเขาเจ้า เส้นทางเนาะเส้นทางลงก็ควันทวนทวน <laughs> ส่วนหลายก็มีฝรั่งเนาะมาขี่รถตามนี้นะ ขี่รถมาจากเมืองนากายเข้ามา ใส่หมู่บ้านอยู่นี้เพราะว่า เส้นทางเส้นนี้เนาะไปฮอดถ้ำกองล่อเนาะท่านผู้ชม ไปฮอดบ้านหน้าตาล หน้าตาลรีสอร์ท แล้วก็สุดอยู่หันเส้นทางเนี่ยไปต่อบ่ได้เลยเพราะว่าภูเขามันตันไว้เนาะ อ๋อรถมาแล้ว รถบรรทุกมันน่ะอ๋อ ลากเต็มหลังเลย ดันหอม เดี๋ยวเบิ่งรถเป็นทางขึ้นกัน สุดยอด สายแบก โอ้ขึ้นภูนี่สุดยอดเลย เดี๋ยวขี่รถลงไปหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะขี่รถตามเส้นทาง ควันทวนๆเลยมีรถใหญ่มากาย ไปขี่ลงไปเบิ่ง ภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านของเขาเจ้า โย ปีนี้ถือว่าได้ทางดีเนาะเขาเจ้าถมแล้วก็เกตให้แล้วก็น่าจะเหยียบให้มันแน่นเนาะ มาปีกายนี่ป๊อต้องมีแต่ขุมทั้งหมดเลย มาปีนี้แหละขี่มาได้สบายเลยแต่ว่าขี้ฝุ่นมันหลายแน่น้อยนึง แล้วก็ได้มาเห็นน้ำตกนะ <laughs> น้ำตกขนาดน้อย นี่ ยังบ่แห้งอยู่ เดี๋ยวจอดแวะเบิ่งก่อนจักหน่อยหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่ชมวิวในแน่ นี่ น้ำตก น้ำตกธรรมชาตินะ โอ้คักขนาด โอ้ สุดยอดบรรยากาศระหว่างทางเนาะ ระหว่างทางการเดินทางถือว่า พบกับหลายๆอันหลายๆแนว <laughs> พบกับขี้ฝุ่นแน่พบกับน้ำตกแน่ อันนี้เป็นท่อน้ำที่เขาเจ้าต่อจากนี่เนาะ ต่อจาก ภูเขานี้ลงไปสู่หมู่บ้านเนาะไปใส่อยู่หมู่บ้านเขาเจ้ามีอ่างเก็บอยู่ มีอ่างเก็บน้ำไว้ ก็ได้ใส่น้ำจากภูเขานี่เลยเนาะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเนาะ ไปเรื่อยๆ อ๋อ สายน้ำลำธาร ถ้าเป็นฤดูแล้งกะมันก็แห้งเนาะ ก็บ่มีน้ำ นี่อันนี้เป็นแท้งน้ำนะครับผู้ชม แท้งน้ำอีกอันหนึ่งเป็นบ่อน กักขังไว้แล้วก็ปล่อยลงไปสู่หมู่บ้าน อันนี้เป็นหมู่บ้านระหว่างทางเนาะ ว่าเฮือนบ่ได้หลายหลังเนาะหมู่บ้านนี้นะ อีกยับไปอีกก็น่าจะมีหลาย บ้านทงนะ ซื้อเป็นทางการว่าบ้านทงแต่ซื้อ ตามหมู่บ้านนี้เขาจะเอิ้นสิเอิ้นเป็นบ้านหน้าด้านเนาะ นี่มาอีกแล้วคันหนึ่ง โอ้ยแม่ขี้ปุ่น ไปจะบ่เป็น <laughs> บ่ไหวละ พูดหลายโพด <laughs> อันนี้เป็นแท้งน้ำเนาะท่านผู้ชมแท้งเก็บน้ำที่ หับน้ำมาจากเทิงภูเขาอันเราเห็นเมื่อกี้ฮะเนาะ นี่เพิ่นก็มาเก็บไว้อยู่นี่ แล้วก็แจกจ่ายเนาะไปให้ ชาวบ้านได้ส้มใช้ นี่เสียงน้ำกุกๆอยู่ น้ำมันไหลลงมาจากภูเขาเนาะถือว่าใหญ่นะ เจ้าเฮ็ดใหญ่เลย ถือว่าเก็บได้หลาย ทีนี้สิเป็นบ้านนะเนาะมันนาด้าน ซื้อภาษาทางการกะมันทง เป็นแทงน้ำแบบนี้เลย หลังจากที่ลงมาจากภูเขาเนาะ เราสิพบกับหมู่บ้านของชาวบ้านแหละนี่อันนี้เป็นบ้านนาด้านเนาะชื่อภาษาทางการเอิ้นว่าบ้านถง ภาษาชาวบ้านเอิ้นก็บ้านนาด้านเนาะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศบ้านเฮือนของเขาเจ้า ถือว่าอยู่ตาม ตีนภูนี่เลยเนาะ อยู่นี่ก็สิเป็นเทิงภูเขาเจ้าก็ขุดลงไปแล้วก็ปลูกเฮือนใส่ โอ้ถือว่าสวยงามเนาะ นี่ปลูกไปตามนี้เลยเนาะขุดดินลงแล้วก็ปลูกเพราะว่าเป็นภูเขาทั้งหมดเลย เฮือนเขาเจ้าก็ต้นไม้หลายเนาะต้นไม้ปลูกต้นไม้กินหมากมังม่วงมักมี หลายเลยบังเฮือนไว้เลยเนาะคอยไปแทบสิบ่เห็นเฮือนเลย ถือว่าร่มเย็นนะ วันนี้อากาศร้อนพอสมควร <laughs> เดินทางมากับขี้ฝุ่น เฮือนแถวนี้ครับขี้ฝุ่นเต็มๆเลยเนาะเวลารถมานี้ ขี้ฝุ่นไงง่องเลยก็เข้าเต็มเฮือนเลย สังกะสีเขาเจ้าจนสิเปลี่ยนสีเป็นขี้ฝุ่นหมดเลย หมู่บ้านนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าลาวเทิงเนาะ เบิ่งภาษาปากเว้าเขาเจ้านี่ก็สิออกลาวเทิงแหน่จักหน่อย บ่น้อยแน่เนาะหลายเลยแหละ เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเนาะ บรรยากาศบ้านเฮือนอยู่ตีนภูเขาเนาะตอนนี้ตอนมันยังน้อยน่าจะปลูกเป็นลักหัวเนาะพอมันใหญ่มาแล้วก็มัน เป็นต้นไม้อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนเลยเป็นหมากเนาะแล้วก็เก็บไปเฮ็ดหมอนเฮ็ดอิหยังได้ถือว่าสบายเลยแล้วก็งามพร้อม นี่เลี้ยงไสลายอยู่เนาะ หัวโรงเรียนเนาะ ลักไม้นี่อย่างที่เลย สัตว์นี้ บ่มีทางที่จะเข้าไปได้เนาะนอกจากเข้าทางประตู หน้าบ้านหน้าเฮือนเขาเจ้าก็เต็มไปด้วยอันขี้ฝุ่นทั้งหมดเลย จนขาวจนหม้อก้นพอนอยู่นะ เพราะว่าทางมันเป็นทางขี้ฝุ่น สะออนแต่หัวนี่แหละเนาะ ไม้แก่นอย่างดีเลย ไม้แก่นไม้เศษเนาะจาก การเลื้อยไม้ ไปเลื้อยเอาหลังเต้ามาเนาะมาเฮ็ด ลักหัว หลังจากเลื้อยไม้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหลังเต้าที่ใช้การบ่ได้ก็เลื้อยมาเฮ็ดลักหัวนี่ถือว่าแน่นหนาดี ยาวแห้งเนาะสุดปุดเลย ผู้ เฮือนซานเขาเจ้าก็มีแต่เฮ็ดหัว สุดยอดหัว <laughs> เรียงรายไปตามสายทางเลยสุดเลยเนาะ ขี่รถมาตลอดทางก็เห็นตลอดทางเลยหัวนี่นะ สองข้างทางเต็มไปด้วยหัวเนาะ นี่ เบิดเนาะบรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสรถมากกลายเป็นขี้ฝุ่นเบิดเลย อันนี้เป็นโรงเรียนเนาะ โรงเรียนบ้านทง โรงเรียนมัธยม ทั้งต้นทั้งปลายเลยเนาะเป็นโรงเรียน มัธยมสมบูรณ์เลย สองข้างทางเต็มไปด้วยหัว ไปบ้านเมืองหลวงนะ ทางหน้านี้เป็นหมู่บ้านเมืองหลวง ถ้ามีป้ายแบบนี้แสดงว่าบ้านเขาเจ้านะมีโฮมสเตย์นะโฮมสเตย์บ้าน เพื่อนประชาชนเนาะที่ นักท่องเที่ยวสามารถพักนำได้เนาะที่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลนี่เป็นป้ายสีแบบนี้น่า จะมีเนาะเพราะว่าค่อยเคยเห็น ถ้าสีออกน้ำตาลจักหน่อยนี่สิเป็น มีโฮมสเตย์ในภายในหมู่บ้าน เพราะว่าแถวนี้เป็น หมู่บ้านท่องเที่ยวเนาะหมู่บ้านท่องเที่ยวแล้วบ่มีเฮือนพักก็จะต้องเอาเฮือนประชาชนนั้นเป็นโฮมสเตย์เนาะสามารถไปพักแฮมกับประชาชนได้ ป่าที่เฮาขี่รถเข้าไปเบิ่งหมู่บ้านเพิ่น วิวทุ่งนา บ้านเมืองหลวงนี่ก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่นะบ้านแต่สมัย บูฮานากาลพู้นแหละ อ้าวงัวแดดฮ้อนเลยเข้าห่มอ่ะ <laughs> เพื่อนเขาเจ้าก็ที่ๆเลยเข้ามาพี่นะ ที่ๆติดๆกันอยู่ อันนี้เป็นหมู่บ้าน อยู่ที่บ้านเมืองหลวงเมืองนากายนะ ส่วนหลายก็มีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติเข้ามาหลายหลาย ไว้ๆนี้เขาเจ้าน่าจะพัฒนาเนาะ เส้นทางเส้นนี้ให้เป็นทางดำ เพื่อสิเฮ็ดไปใส่ถ้ำกองล่อบ้านนาตาลเนาะรีสอร์ท ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ด ทางแดงให้มันดีเนาะบ่ให้มันมีขุมหลาย อันนี้เป็นวัดนะท่านผู้ชมเนาะเป็นวัดอยู่สูงเลย สูงขึ้นไปจากพื้นหมู่บ้านเลยเป็นภูเขาขึ้นนะนี่ มีกอไม้สังไผ่เลี่ยนๆอยู่เนาะ นี่เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งวัดนะท่านผู้ชมเนาะ วัดอยู่ที่บ้านเมืองหลวง โอ้ขึ้นมามันก็สิสูงกว่าพื้นของที่เขาเจ้าปูเฮือนเนาะ กว่าพื้นหมู่บ้านอยู่ เป็นจอมภูน้อยๆ อันนี้เขาเจ้าข้างหัวไว้นี่ ในตำนานเขาเจ้าเอิ้นว่า ป้อมปราการนะ อันนี้เป็นป้อมปราการของเจ้าอนุวงศ์เนาะท่านผู้ชม ในสมัยตะเก่าที่มีการต่อสู้กันเนาะ เจ้าก็ได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านนี้ นี่ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะต้นไม้ต้นโพเกิดใส่จนใหญ่เลย น่าจะหลายร้อยปีเพิ่มควรนี่ ก้อนอิฐก้อนหินก็ ยังหลงเหลือให้เห็นหลายอยู่นี่ ต้นโพเกิดขึ้นจน ใหญ่เลยเนาะ ป้อมปราการ ตามตำนานเล่าขานกันว่าเป็น ป้อมปราการของเจ้าอนุวงศ์เนาะที่ มีการสู้รบกันในสมัยตะเก่า ถือว่ายังสมบูรณ์นะ เขาเจ้าก็เฮ็ดหัวอ้อมไว้ นี่ เข้ามาเบิ่งได้นี่ ก็บ่เบิ่งก้อนหินในสมัยแต่เก่าว่ามันเป็นแนวใด <laughs> ก้อนอิฐ ดินเผานะ หากโพก็ ใหญ่อ้อมเอาไว้เลยโฟมเอาไว้เลย เป็นวัดเนาะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเลย หมู่บ้านประวัติศาสตร์หมู่บ้านท่องเที่ยว ที่กองอยู่นี่ก็เป็นอันนั้น เป็นกระตึบเนาะเป็นบ่อนไว้หนังสือคัมภีร์โบราณ แต่ว่าได้ถูกทำลายลงไปเนาะเหลือแต่กอง เศษซากของ อิฐของ อันนั้นเนาะของดินจี้ ก็มีหญ้าอ้อมไว้อยู่ นี่เจ้าก็เฮ็ดหัวไว้แบบนี้เลย ถ้าบ่พังนี่น่าจะสวยงามเนาะอันนี้เนาะ เป็นบ่อนไว้คัมภีร์ไว้ หนังสือโบราณ แต่ตอนนี้บ่เหลือหยังเลยแหละเหลือแต่กองดิน หมู่บ้าน เมืองหลวง เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เนาะแต่สมัยสงครามตั้งแต่ บ่แม่นสมัยสงครามเนาะตั้งแต่สมัยเจ้าอนุวงศ์ ได้อพยพ ประชาชนเนาะมาอยู่ที่นี้ แล้วก็มี สัญลักษณ์เนาะที่ให้เห็นว่า สมัยแต่เก่านั่นก็คือป้อมปราการและก็ กระตึบนะครับผู้ชมเนาะ นี่ บ่อนที่เป็นวัดก็สูงกว่า บ่อนที่ปลูกเฮือนเนาะสูงขึ้นมาประมาณ เกือบ2 เมตร อันนี้เป็นเฮือนของชาวบ้าน สูงแล้วก็มี ไม้สังไพ่เนาะอ้อมเลยอ้อมวัดเลย เดี๋ยวยางเลาะเบิ่ง สะอาดเนาะวัดเพิ่น อนามัยสะอาดงามตา คักแต่ว่าไม้สังไพ่เป็น กำแพงเป็นลักตายให้เลยเนาะ <laughs> สมัยแต่เก่าเขาสิเฮ็ด ลักตายเนาะลักตายอยู่ใน วัดนะเอาไม้ ใหญ่ๆเนาะมาฝังอ้อมจน อ้อมวัดเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นหอแจกเก่าเนาะ หอแจกเก่าศาลาโรงธรรมเก่าแล้วก็กลายเป็นหอกอง โอ้กองมันใหญ่นึง นี่เป็นกองเพลนะ จะเอิ้นกองเพล อันนี้ก็แมน นี่เป็นกองหาง กองหางกองตุ้มเนาะ <laughs> เหมือนกองหาง กองเพลนางควายเอามาตีให้มันดัง เวลา ยาคู่สิสานเขาตอนเที่ยงก็ต้องตีนะประมาณ11 โมงก็ มาตีกองเพลนี้ให้ ชาวบ้านได้รับรู้ว่าตอนนี้11 โมงแล้วเนาะเขามาเพลแล้วก็ เจ้าก็มา เดี๋ยวขี่รถเลาะเบิ่งหมู่บ้านกับเจ้ากันนะ หมู่บ้านแถวนี้มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเลย หลังใหญ่ยกสูงเนาะ มีเฮือนดินหลายๆ นี่มาฮอดที่เป็นวิวทุ่งนาแล้ว ทุ่งนาป่าเขา บ่อนที่มันแคบๆนั้นสามารถย่างไปบ้านโพนนาดเนาะบ้านเวียงหลวงได้เลย ต้อง ย่างเท่านั้นเนาะรถบ่สามารถไปได้ย่างข้ามบ่อนที่มัน ลุบลงหน่อยนึงนะ บรรยากาศหมู่บ้านบรรยากาศภูเขา ภูเขาอยู่นี่สูงแห้งนะ โอ้สวยงามเลยบ้านเพิ่น เป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขานะท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าก็ลำบากทางด้านน้ำเนาะหมู่บ้านแถวนี้นะ ถ้าเป็นเดือน4เดือน5นี้มันสีลำบากเนาะน้ำมันสีบ่มี เพราะว่ารถเจาะสร้างเขาเจ้าก็บ่ค่อยมาเจาะแถวนี้นะ จะเป็นอะไรเนาะรถเจาะสร้างขนาดน้อยถ้าเป็นรถใหญ่ๆก็ สามารถเจาะได้เนาะ เจ้าก็น่าจะสบาย บางครอบครัวก็ได้ไปหาบน้ำมาแต่บ่อนไกลๆเนาะมาแต่ห้วยเพื่อสีมาใส่ในครัวเรือนเนาะถ้าเป็นตอนแรกๆนี่สิเห็นชาวบ้านเนาะไปหาบเอาน้ำ มาใส่ก็มีหลายเนาะถ้าเป็นยามแล้ง ยามนี้น่ะน้ำมันยังมีอยู่เนาะ น้ำยังไหลลงมาจากภูเขาอยู่ ถือว่าก็สบายอยู่ยามนี้นะ ถ้าเป็นฤดูแล้งนี่ก็ยาก ในสมัยแต่เก่าเนาะน่าจะเป็นเมืองหลวงอยู่นี่นะจึงได้ซื้อบ้านเมืองหลวงเนาะ แต่ตอนนี้เป็นบ้านเมืองหลวงขึ้นกับเมืองหน้ากายเนาะเป็นชนเผ่าญ้อเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นชนเผ่าไทยญ้อเป็น บ่แม่นชนเผ่าลาวบ่แม่นชนเผ่าผู้ไทยเนาะเป็นชนเผ่าญ้อ แล้วก็มีผู้ไทยมี หลายๆชนเผ่าเนาะปนกันอยู่แถวนี้นะมีทั้งลาวเทิงมีทั้งผู้ไทยมีทั้ง ลาวมีทั้งญ้อเนาะอยู่ตามเขตลุบเขาแห่งเนี้ย ถือว่า หมู่บ้านเพิ่นก็บรรยากาศดีเนาะ นักท่องเที่ยวหลายๆ มีแต่ฝรั่งเนาะส่วนหลายนะเขาเจ้ามาจาก กองล่อเนาะมาจากหน้าตาลนี่เส้นทางเส้นนี้สิฮอด ที่ประมาณ30กิโลก็ฮอดแหละ ทำกองล่อเนาะสามารถขี่รถ เอารถขึ้นเหือเนาะทะลุภูเขาลอดถ้ำกองล่อไปใส่เมืองอันนั้นได้เนาะ เมืองคุณค่ำได้